เสริมลุคให้ดูดีมีสไตล์ด้วยเสื้อเบลเซอร์ผู้หญิงสีครีมและสีดำในราคาเบาๆ หลักร้อยเท่านั้นเองนะครับ ลายดอกไม้สุดหวานใส่สบายในทุกฤดูกาลสาวๆห้ามพลาดเลยนะครับ เสื้อเบลเซอร์ผู้หญิงนะครับ ก็อยากจะแนะนำนะครับแฟชั่นเกาหลีนะครับเบลเซอร์ราคาเบาๆนะครับ เบลเซอร์ผู้หญิงหรูหราสีครีมและก็สีดำสุดคลาสสิกครับสำหรับสาวๆที่กำลังมองหาเสื้อ เบลเซอร์ที่ผสมผสานความหรูหราและความเป็นธรรมชาติในหนึ่งเดียว เสื้อเบลเซอร์ตัวนี้นะครับตอบโจทย์ ที่สุดนะครับมีให้เลือกทั้งสีครีมและสีดำนะครับ ให้คุณ เสริมลุคแบบมินิมอลและหรูหราได้ในทุกฤดูกาลนะครับ มาดูรายละเอียดกันนิดหน่อยนะครับ ก็เป็นประเภทเบลเซอร์นะครับ วิธีการซักก็ซักมือ เท่านั้นนะครับ เหมาะสำหรับสวมใส่ในทุกฤดูกาลนะครับ ความยาวของเสื้อผ้าก็แบบยาวแขนยาวนะครับ ลวดลายก็เป็นลาย ดอกไม้สุดน่ารักนะครับ เพิ่มความหวานให้กับทุกลุคกันทีเดียวนะครับ ขนาดสินค้านะครับมีทุกขนาดนะครับ ท่านสามารถคลิกเข้าชมรายละเอียดเพิ่มเติมตามลิงก์ที่ให้มาพร้อมนี้นะครับ ก็ สนใจนะครับ กดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้ครับ